เหมียว แมวเหมียว ไป น้องส้มลิ้ม น้องส้มลิ้ม หลวงปู่มาเยี่ยม มาเที่ยวหาส้มลิ้ม มาดู ส้มลิ้ม ส้มลิ้ม หันหน้ามาดูหน่อย หันหน้ามาดูหน่อย ส้มลิ้ม น้องส้มลิ้ม เป็นไงบ้าง ส้มลิ้มอยู่ตรงนี้ เออ น้องส้มลิ้มอยู่นี่ ส้มลิ้ม ส้มลิ้มอยู่นี่ สบายดีนะลูกนะ สบายดีลูกนะ โอ้ สบายดี ส้มลิ้ม สบายดี <laughs> มี FC ถามหาเนี่ย FC ถามหาว่า น้องส้มลิ้มไปอยู่ไหนจ้า ส้มลิ้มมาอยู่นี่แล้วเนาะ ส้มลิ้มมาอยู่บ้านนี้ครับ น้องส้มลิ้มมาอยู่บ้านนี้แล้ว สบายดี สบายดีเนาะ <laughs> สบายดี ฮะ หน้าตาเปลี่ยนไปไหมลูก หน้าตาเปลี่ยนไปไหม นี่ดูดิ หันมานี่ ส้มลิ้มอยู่นี่ <laughs> น้องส้มลิ้ม ส้มลิ้มอยู่ตรงนี้ลูก แล้วหนูชื่ออะไรครับ เล่นด้วยกันตรงนี้ น้องส้มลิ้ม น้องส้มลิ้ม อันนั้นใครนะ ใครนะ ลูกเขาเหรอ ลูกเขาอยู่นี่ เอ้ย ลูกของตัวนี้ มีน้องเล็กด้วย มีน้องเล็กด้วย โอ้ เล่นด้วยกันดีจัง เล่นด้วยกัน ส้มลิ้มเลี้ยงน้องเหรอลูก ส้มลิ้มเลี้ยงน้องเล็ก เออ น้องเล็กใครนะ ส้มลิ้มเลี้ยงน้องเล็ก <laughs> เล่นกันเด็กๆ น่ารักดีเนาะ เด็กๆ น่ารักดี ส้มลิ้มอยู่ตรงนี้ครับ ก็วันนี้มีโอกาสมาทางนี้ได้แวะมาเยี่ยมน้องส้มลิ้มเนาะ ส้มลิ้มอยู่สบายดีแล้ว ใกล้สงกรานต์แล้ว น้องส้มลิ้มไปเล่นน้ำไหมลูก ส้มลิ้มเล่นน้ำไหม <laughs> ส้มลิ้มตามหลวงปู่ได้ จะเดินตามหลวงปู่แล้ว ไปกับหลวงปู่แล้ว จะไปกับหลวงปู่แล้ว <laughs> ไปไหม ไม่ไปเนาะ อยู่นี่สบายดีแล้วลูกเนาะ นี่สบายดีแล้ว มีเพื่อนๆ เยอะแยะเลย มีเพื่อนๆ เยอะแยะเลย โอ้ เพื่อนหล่อๆ ทั้งนั้นเลย นี่ใครนี่ หน้าเหมือนกันเลยเนี่ย แต่คนละสี หน้าเหมือนกันคนละสีเลย นี่ตรงนี้ <laughs> ถ้าใครคิดถึงส้มลิ้มก็มาแวะมาเที่ยวหาได้เนาะ ตรงนี้เนาะ ครับ <laughs> ไปแล้ว พบกันแล้วเนอะ ไปแล้วนะ เดี๋ยวค่อยมาเยี่ยมใหม่เนาะ เนอะ โชคดีมีความสุขจ้า ไปแล้ว
แป๊บนึงนะ เขากำลังไป
ครับ วันนี้พอดีมาเข้ามายังตัวอำเภอแจ้ห่ม มาหาซื้อของไปเตรียมงานสงกรานต์ ก็เลยแวะเยี่ยมน้องส้มลิ้ม รู้ว่าน้องส้มลิ้มอยู่ตรงนี้นะ ก็เลยแวะเข้ามาดูนะครับ ก็ขออนุโมทนากับทุกคนทุกท่านเนาะที่ติดตามน้องส้มลิ้มอยู่ ส้มลิ้มที่ไปอยู่กับหลวงปู่มาหลายเดือนแล้วนะ ครับ ตอนนี้ก็กลับมาอยู่บ้าน บ้านที่เขาเคยอยู่แล้ว ก็เขาก็เล่นกันดีๆ เด็กๆ เนาะ ก็ขออนุโมทนาสาธุกับทุกท่าน ขออวยพรให้ทุกคนทุกท่านพบความสุขความเจริญ มีความสุขกายสุขใจ ปรารถนาสิ่งใดขอได้สมความมุ่งมา่ปรารถนา ประการทุกท่านทุกคนเทอญ